ตำบักหุ่ง กุ้งสดจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่สาวซองดูฮีเด้อค่ะมื้อนี้ก็สิพากินส้มตำค่ะ มากับพี่สาวคนสวยจ้าพี่แก้ว
เจฮาน่าค่ะเรือพี่แก้ว
จ้ามื้อนี้กินส้มตำกุ้งสดเด้อจ้า พี่น้องมาเด้อจ้าแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ
มาเด้อค่ะ คิดฮอดเขาเจ้าอยู่ทางบ้านเด้
อืม
เฮ็ดหยังกันอยู่น้อฮ้อนบ่
อืม อืม กุ้งสด
อืม เสียงเอฟเฟกต์
อ
แซ่บื
ม อืมแซ่บบักเนาะอืม
คำใหญ่ ใส่มือแต่สอดมันบ่แซ่บแหม มามามาคำใหญ่พี่น้อง ใหญ่บ่ใหญ่ใหญ่ของข่อยแล้วปากข่อยน้อย <laughs> เอาปะ โอ้แซ่บไหม มันมีข้าวเหนียวมันก็สิแซ่บเนาะ
อืม
กินฮอดทั้งบ้านแหม
อืม หอมแดงจ้ะ
มาเจียวผักกาด
หอมบัว
<laughs> เต็มปากอันเนี้ย
แซ่บ ตาบักเกลือเนาะ
กุ้งสดก็มี
มีหอดกุ้งสดมีหอดกุ้งลวกด้วยจ้ะเพราะว่าบางคนเพิ่นบ่กินเพิ่นกินส้มตำเพิ่นบ่กินกุ้งดิบมาจ้ะเนาะ
กุ้งลวกน้อยๆ บ่กิน
อืม นี่กุ้งสด อืม อืม
นี่แหละ นะ มีขนมเส้นนำเด้อ โอ้ย มามามา
อืม
กำลังหิวกำลังแซ่บ
น้องเขาอยากสิบอกว่า อือหืออืม อืม อืม อืม
ว้าย แซ่บ กุ้งหวานหวาน
อืม เบิ่งเป็นมือ
บักเขือ
หอมแดง เผ็ดคูณสอง
บักเขือเพิ่น กัดโลด
อืม
ฟังเสียง
กรุบกรับกรุบกรับ แซ่บบ่แซ่บจะเบิ่งสังเกตที่แก้มข่อยสองคนนี่จ้ะ
<laughs> ฟังเสียง เนี่ย มาเลือกพี่น้อง
เออ
เลือกพี่น้องอยู่บ้านทางบ้านเฮา
กุ้ง ส้มตำกุ้งสดจ้ะพี่น้อง
อืม
เผ็ดจนอัน เผ็ดจน
โอ้ยแนมแนมแนม
เผ็ดจนเอียงก่อน สิหาย
เห็นไหมอ่ะนี่คำยังไงป้อน เนี่ย
อืม
แน่
อืม หางมัน
นี่แม่ มากิน
อืม
มึงเธอกับกรอบกรอบนะ
สองพี่น้อง กินส้มตำ
มันไม่เวียกไม่งานกินส้มตำอ่างพี่น้อง
อืม โอ้ยมันนี่ปูบ่เข้มเว้ย
บ่เข้มเหรอ
เออปูแซ่บ พี่น้องไม่ผัดปูนาพุทธซาเนี่ยใส่ปูนาด้วยนะคะส้มตำ พริกแห้งนะจ๊ะ
อื้อหือ
ตำพริกแห้ง
มันบักเขือเสื้อ กินมันจะงาม ผิวพรรณสวย
อืม อืม
คุณบางคนคุณบางคนตอง เว้ย โตมาโต้
ปูนาพี่น้อง นี่ปูนา อือหืออือหือมันปูแซ่บยอมรับ
อย่ามาไหม
อืม มีหอดข้าวต้มบนเลยจ้ะแก่เผ็ด ต้มมัด อืม ข้าวต้มมัด
แน่นอนก็ใจเจ้า ผิดที่เฮานั้นคิดไปไกล ปวดเป็นพญาตาส่องมองไกลว่าสิได้เป็นคู่มันมา
อืม เห็นบ่
คือจึงเกวียนบ่มีไม้ค
จ้าพี่น้องคอยเจลันล้า
กับเจ๊แก้วค่ะมื้อนี้
ก็สิได้ขออำลาพี่น้องไปแล้วเด้อจ้า ก่อน สิไป
ฝากช่อง
จ้า
ฝากช่องยูทูบเบอร์
จ้า พี่สาวซองดูฮีครอบครัวแก๋วจ้า
ฝากติดตามแหน่เด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์
กดกระดิ่งอะจ้า
กดกระดิ่งเด้อค่ะ สิได้พ้อ สิได้เจอกัน เวลามีคลิปใหม่ๆออกมา
แม่น ก็สิได้ฮู้ว่าข่อยสองคนเนี่ยมาแล้วนะจ้า สำหรับมื้อนี้ก็สิขอลาแล้วจ้า
ค่ะ
ก็สิกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย